ก็ต้องบินไปภูเก็ตวันนี้ นะท่านรองชันชัยต้องบินไปภูเก็ตวันนี้เหรอ ใช่ว่า แหมนิมนต์ยาวเหลือเกินนะ แบบ เพราะเป็นจังหวัดที่มีช้าง อ่าดังนั้นนะเป็นต้นแบบนะแล้วก็ต้นแบบหลายอย่างหนึ่งเข้ามา ดังนั้นนะผู้ว่ามาก็คือต้องมาสารงาน ต่อต่อตรงนี้ให้มีการต่อเนื่องกันไปคนสุรินทร์ด่าไม่โกรธธรรมะ นะพระก็ต้องเอาธรรมะด้วยนะเอาขึ้นก่อน ธรรมะใหญ่มากนะประวัติวัดเขาศาลานะคุณบอล ก็ขออนุโมทนานะ ท่านรองอย่าลืมใช้นะ เพราะ ผู้ว่านี่ก็เป็นเจ้าหน้ามีหนังสือฎีกา โรงพามท่านรองชัดชัยก็นางกลอย
ยังไม่เห็นเลยครับ
เอาออกมาแทงแล้ว
ยี่สิบสองตุลา
ตัวสุรินทร์แล้วไม่อยาก อ่ามันมีความสุขนะฮะสุรินทร์น่ะเป็นเมืองพระอินทร์นะต้นแบบดังนั้นสุรินทร์ต้องเป็นต้นแบบทุกเรื่องนะ ก็เป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริวัดเขาศาลา วัดเขาศาลาก็ต้องมาพัฒนาในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง หน้าเป็นหน้าปุ๊บมันเป็นชุดขาวเลยนะไปเป็นพระข้างบนเลยนะขึ้นไปนะอันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ก็เลยวันนี้ก็คือขอบใจมาก